จิตเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดจิตผู้เป็นผู้รู้กับจิตที่เป็นผู้คิดมันคนละดวงกัน จิตที่ไปดูรูปก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง เป็นคนละดวงกันกับจิตที่รู้ นะจิตที่ไปฟังเสียงก็เป็นคนละดวงกับจิตที่รู้นะเราต้องมีจิตรู้ก่อน นะเราถึงจะแยกได้ว่า จิตที่หลงไปคิดนะกับจิตที่รู้เนี่ยคนละดวงกัน นะแต่ถ้าจิตหลงไปดูแล้วก็หลงไปฟังแล้วก็หลงไปคิดเงี้ย ไม่มีรู้เรื่องเลย นะจิตจมอยู่ในอารมณ์บัญญัติคือเรื่องราวที่คิดตลอดเลยนะใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องมีจิตที่เป็นคนรู้ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะแล้วมันจะเห็นนะจิตมันก็เกิดดับ นะตรงนั้นแหละที่เรียกว่าเราเจริญปัญญาได้ เราเห็นจิตแต่ละดวงแต่ละดวงนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้ ถ้าดูตัวนี้เห็นนะดูตัวนี้เข้าไปเลย นะ ตรงนี้เป็นวิธีปฏิบัติที่รัดสั้นที่สุดแต่ถ้าเราดูจิตเกิดดับอย่างนี้ไม่ได้ ก็ดูจิตที่ไปรู้ร่างกายนี่หยาบที่สุดนะเห็นร่างกายกับจิตโคละอันกัน นะถ้าประณีตละเอียดขึ้นมาก็เห็นสุขทุกข์กับจิตนะโคละอันกัน อย่างขณะนี้ จิตของเราต้องมี เวทนาเกิดร่วมเสมอนะ จิตของเราขณะนี้ถ้าไม่สุขก็ทุกข์ถ้าไม่สุขไม่ทุกข์ก็เฉยๆนะเวทนาทางใจมี3ตัวนะสุขทุกข์เฉยๆเนี่ย3ตัวนี้หมุนอยู่อย่างทั้งวันนะ แล้วเราเห็นนะจิตที่สุขอยู่ชั่วคราวแล้วดับจิตที่ทุกข์อยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับจิตที่เฉยๆอยู่ชั่วคราวแล้วดับตรงนี้เราขึ้นวิปัสสนาแล้วนะ หรือเราเห็นร่างกายนะเราเห็นร่างกายไม่ใช่เรานะอันนี้ขึ้นวิปัสสนาแล้วนะเห็นอนัตตาร่างกายไม่ใช่เรานะ เห็นร่างกายถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาอันนี้ขึ้นวิปัสสนาแล้วนะ เพราะฉะนั้นทีแรกแยกขันธ์ออกมานะเพื่อจะได้เห็นว่าขันธ์แต่ละขันธ์นั้นนะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ ถ้าแยกขันธ์ออกมาไม่ได้จะไม่มีวันเห็นไตรลักษณ์หรอกนะ แล้วจะแยกขันธ์ไม่ได้เลยนะถ้าจิตไม่ตั้งมั่น แล้วก็จิตไม่มีกำลังเห็นไหมมันมีเหตุมีผลนะ จิตมีกำลังอย่างเดียวก็ไม่พอเดี๋ยวมันกำลังออกไปข้างนอก นะต้องให้เข้าบ้าน คนที่จิตมันเข้าบ้านได้นะมันตั้งมั่นขึ้นมา พอจิตมันตั้งมั่นได้แล้วเนี่ยมันจะแยกขันธ์ได้ พอมันแยกขันธ์ได้แล้วทุกสิ่งที่จิตไปรู้เข้าล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งสิ้นนะ ยกเว้นเรื่องที่คิดไม่มีไตรลักษณ์นะ ถ้าเป็นรูปธรรมนามธรรมเนี่ยอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งสิ้นเลย แล้วพอเราเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ถ้าเราเริ่มต้น ถนัดดูกายแล้วก็ทำ กายกับจิตนี่เรียกว่าเจริญกายานุปัสสนานะ ถ้าถนัดรู้สุขทุกข์เฉยๆ กับจิตจิตเป็นคนรู้อันนี้เรียกว่าเจริญเวทนานุปัสสนา นะ ถ้าเราถนัดรู้กุศลอกุศลอย่างถ้าเราขี้โมโหให้เราเห็นจิตโกรธกับแล้วจิตไม่โกรธเนี่ยจิตเป็นคนรู้ เห็นความโกรธกับจิตเป็นโคละอันแยกเนี้ย เราจะเห็นนะความโกรธเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะอันนี้ไม่เที่ยง เราเห็นความโกรธมันเกิดได้เองมันดับได้เองไม่ได้ทำอะไรเลยสั่งให้ดับก็ไม่ได้ ห้ามโกรธก็ไม่ได้อันนั้นอนัตตา นี่คือการเจริญวิปัสสนานะ การเจริญปัญญามันมีสามอันสามระดับ เบื้องต้นเป็นปัญญาที่ยังเจือการคิดอยู่นะ อย่างเราคิดไปร่างกายมันถูกรู้นะร่างกายกับจิตเป็นโคละอันนะยังเจือคิดนะ แต่พอจิตมันมีกำลังขึ้นมาเนี่ยมันเห็นเองนะมันรู้สึกเองนะร่างกายกับจิตมันโคละอันนะบางทีขยับมืออยู่นี่มันเห็นนะไอ้ตัวนี้ไม่ใช่เราแล้วนะ มันเห็นอย่างนั้นได้เองเลยนะ มันขึ้น เป็นปัญญาในระดับวิปัสสนาคือเห็นไตรลักษณ์โดยไม่ได้เจตนาจะเห็นนะ แล้วถัดจากนั้นก็มีปัญญาอีกขั้นหนึ่งนะเรียกโลกุตระปัญญาเกิดในอริยมรรคนะโลกุตระปัญญาทำหน้าที่ของเขา ในการล้างกิเลส ล้างสังโยชน์กิเลสชั้นละเอียด สังโยชน์เป็นกิเลสที่ผูกเราไว้ กับภพนะกับโลก เป็นเครื่องผูกมัดเราไว้ อาสวะเป็นเครื่องย้อม ใจเราจะย้อมด้วยอาสวะมันคุ้นเคย อย่างเราคุ้นเคยกับกามมันจะมีกามย้อมเยิ้มอยู่งั้นนะ หรือเราคุ้นเคยกับการสร้างภพนะ จิตมันจะสร้างภพตลอดเวลาคือปรุงโน่นปรุงนี่ไปเรื่อยแล้วจิตเราหลงเข้าไปอยู่ในความปรุงแต่ง นะจิตมันคุ้นเคยอันนั้นตัวอาสวะนะ ตัวนิวรณ์เนี่ยเป็นกิเลสที่ทำหน้าที่ขัดขวางคุณงามความดีนะนี่กิเลสมีหลายตัวใช่ไหมกิเลสธรรมดาโลภโกรธหลง นะกิเลสระดับสังโยชน์เนี่ยที่พระอริยะจะต้องละนะอาสวะกิเลสเนี่ยเป็นกิเลสที่ย้อมใจนะย้อมจิต นะนิวรณ์ เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะทำลายคุณงามความดีกำลังทำสมาธิอยู่นิวรณ์ก็เกิดมาขวางสมาธิก็แตก เจริญวิปัสสนาอยู่นิวรณ์เกิดขึ้นมาเกิดขี้เกียจขึ้นมาอย่างนี้นะ มันก็กรรมฐานเลิกกันไปนะ นิวรณ์เป็นกิเลสที่ขัดขวาง คุณงามความดีทั้งหลาย และกิเลสที่ละเอียดที่สุดนะชื่ออนุสัย สันดาน นะอนุสัยกิเลส ตัวนี้ต้องอาศัยกำลังของอริยมรรคถึงจะล้างได้ อนุสัยดูไม่ได้นะ อนุสัยไม่มีให้ดูไม่มีร่องรอย นะ มันซ่อนตัวเองมิดชิดเลยงั้นเวลา ถ้าไปดูให้ดีเวลาท่านสอนใช่ไหมท่านสอนให้ดูอะไรดูของที่ดูง่ายๆโลภโกรธหลงเงี้ยดูง่ายๆดูไป ส่วนอนุสัยนะมันดูไม่เห็นมีอยู่7ตัวนะไปถาม Google เอานะ เป็นความ เป็นสันดานนะ มันดูอะไรไม่เห็นหรอกมันไม่มีมันมีแต่มันไม่ทำงานให้เห็น แต่เวลามันทำงานมันก็จะปรุงเป็นนิวรณ์มั่งนะ เป็นสังโยชน์เป็นราคะโทสะโมหะอะไรขึ้นมาแล้วก็ไปรู้ไอ้พวกนี้เอา นะเป็นผลงานของอนุสัย นะแล้วตอนที่อริยมรรคเกิดมันเข้าไปล้างอนุสัยเองไปล้างสังโยชน์เองนะ ส่วนนิวรณ์ทั้งหลายนะถ้าจิตมีสมาธิขึ้นมามีกำลังขึ้นมานิวรณ์ก็กระเด็นออกไปหมด นะ เนี่ยเราต้องสู้กับกิเลสหลายชนิด เราก็มีเครื่องมือหลายอย่าง ต่อสู้กับมัน ยากไปไหมวันนี้ ถ้ายากนะ ก็ช่วยไม่ได้ต้องเรียน <laughs> ยากก็ต้องเรียน <laughs> ไม่งั้นมันก็ต่อแต่ต่อแต่ เบบีไม่เลิกนะ มันเด็กเล็กๆคอยอ้อนครูบาอาจารย์อ้อนคนโน้นอ้อนคนนี้ไปเรื่อยๆ ต้องเข้มแข็งต้องสู้ ก่อนที่ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ท่านจะได้ดี ท่านลำบากมาแล้วทั้งนั้นแหละ อยู่ๆไม่ดีหรอกนะ ต่อสู้มาแล้วทั้งนั้นแหละ นะ